อย่างหนึ่งนะครับ
ล่าสุดหนุ่มพม่าออกมาอ้อนวอนเรียกร้องขอโอกาส อยากให้คนไทยเห็นใจ ไม่อยากกลับประเทศพม่า ตอนนี้ที่พม่าก็มีแต่สงคราม กลับไปก็เหมือนให้ไปตายเปล่าๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ สวัสดีครับ กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องครับ เต้ยพลมาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ โอเคนะครับพี่น้อง ก่อนเข้าสิไปฟังเรื่องราวในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโฆษณาให้บ่าวเต้ยพลครับผม สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนั่นเองเนาะพี่น้อง ล่าสุดนะครับพี่น้องครับ ก็มีหนุ่มพม่าท่านหนึ่งนะ ออกมาวิงวอนนะครับ ขอโอกาส ขอความเห็นใจจากคนไทย ว่าอย่าไล่เขากลับบ้านเลย เพราะว่ากลับไปที่พม่าตอนนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเกิดสงครามนะครับ กลับไปก็เหมือนว่าให้ไปตายเปล่าๆ เพราะกลับไปก็ไม่มีที่จะอยู่นะครับนะ เพราะว่าวุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นหยังบัดนี้บ่าวเต้ยพลมาว่า มาอยู่เมืองไทยแล้วเนาะพี่น้อง คนบางคนบางกลุ่มเป็นหยังคือบ่ฮู้จักอันเจียมตัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือบ่ฮู้จักเจียมตัว เป็นหยังคือมาขอสิทธิ์หั้นขอสิทธิ์นี่ ทำให้คนไทยบ่พอใจจั่งซี้นะพี่น้อง มันเกิดอิหยังขึ้นนะ สำหรับคนที่ว่ามาทำงานเนาะ ในมุมมองของบ่าวเต้ยพลนะครับพี่น้องนะครับ มาทำงาน ตั้งใจมาทำงาน มาหาเงิน ตั้งใจมาเพื่อขายแฮงแลกเงินอีหลีนะครับ ก็น่าเห็นใจนะ ผมว่านะ สำหรับคนที่แบบไม่รู้จักบุญคุณ ไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนนี่ก็น่าไล่กลับ ส่วนตัวผมนะ ผมคิดอย่างนี้นะ เพราะว่าคนเรามันก็มีดีและไม่ดีเนาะ ก็ต้องแยกแยะกันไปนะครับ ผมยังจำได้ดีเลยว่าพี่ที่เป็นพี่เต้เนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ ที่เป็นหัวหน้าที่ออกมาประท้วงนะ เขาบอกว่าคนที่มีบัตรมีเอกสารถูกต้องก็พี่ยินดีต้อนรับ คุณทำงานคุณต่อไปนะครับ พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไร แต่คนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายนะครับ เข้ามาบางคนก็นะครับ ไปเป็นเจ้าของแผงเอง ไปขายของ ไปขายไอติม ไปสารพัดอะ เอาง่ายๆ ก็คือแบบทำผิดกฎหมายเมืองไทยอะ คนพวกนี้พี่เต้เขาไม่เอานะครับ ที่เขาบอกมานะ คนที่มาแย่งอาชีพคนไทยนะครับนะ ล่าสุดนะ บ่าวเต้ยพลก็ได้เห็นข่าวนะครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเนี่ย เข้าไปตลาดนะ เข้าไปในตลาด ซึ่งแบบว่า พูดภาษาไทยแล้วไม่รู้เรื่อง ต้องพูดแต่ภาษาพม่า เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยหรือนะครับ บ่าวเต้ยพลแบบ โอ้โห แบบว่าประเทศไทยนะนี่ ยังมีคนประเภทนี้อยู่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเข้ามาในประเทศไทยแล้ว แต่ว่าบ่เคารพกฎหมายประเทศไทยนะครับนะ บ่เคารพ บ่ให้เกียรติเจ้าของประเทศนะครับ แถมยังมาแย่งอาชีพคนไทยนะ โพดโพนะ บ่าวเต้ยพลว่า ถ้ามาคิดใส่มุมกลับกันเนาะ เอาอกเขามาใส่อกเฮานะพี่น้องนะ ถ้าบ่าวเต้ยพลเป็นเจ้าของประเทศแล้วมีคนอื่นมาเฮ็ดจั่งซี้นะ บ่าวเต้ยพลก็บ่พอใจคือกันนะครับ คิดคือกันนะพี่น้องนะ นะครับ นี่แหละพี่น้อง อยากให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปหนุ่มพม่าคนนั้นนะ ที่เพิ่นมาอ้อนวอนคนไทยนะครับ ที่อยากให้คนไทยให้โอกาสว่าอย่าไล่เพิ่นกลับบ้านเลยนะ เห็นแล้วก็เป็นตาอีโตนสงสารเด้พี่น้องเด้ ก็อยากให้ทุกคนเบิ่งครับผมนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนะครับ ผมเป็นประชาชนเมียนมาครับ ตอนนี้ ผมเห็นข่าวแล้วก็ผมรู้สึกเสียใจมากเลยครับ แล้วก็นอนไม่หลับด้วยครับ ผมขอร้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าไล่พม่าเลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่พม่าก็น้ำท่วมนะครับ แล้วก็มีคนตายก็เยอะเหมือนกันครับ แล้วก็ที่บ้านผมก็ยิงกันตลอดเลยครับ บางคนก็ไม่มีบ้านแล้วครับ ขอให้ช่วยหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ไม่อยากกลับบ้านครับ ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อครับ ผมทำงานแล้วก็ผมมีความสุขครับ พวกเรามาทำงานอยู่ที่เนี่ย มาทำดีความดีครับ ได้เงินแล้วเราก็ส่งตังค์ให้พ่อแม่ได้ครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะกลับพม่าตอนนี้ก็ชีวิตเราก็ตายอย่างเดียวครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ทำหาอะไรกินก็ไม่ได้เลยครับ อันนี้ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็สถานการณ์เมียนมาดีขึ้น ทุกอย่างปกติแล้วก็พวกเราต้องกลับบ้านทุกคนนะครับ เข้าใจหน่อยนะครับ ผมขอร้องอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ต้องไล่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่ไทยนะครับ มีทุกอย่างครับ มีพาสปอร์ต มีวีซ่า มี work permit เราไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยครับ อันนี้นะครับ ช่วยหน่อยครับ ถ้าสมมติว่าผมพูดอะไรไป ผิดอะไรก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมพูดไม่ค่อยได้ชัดครับ
นั่นแหละครับพี่น้องครับ เห็นคลิปนะครับ หนุ่มคนนั้นแล้วใช่ไหมครับนะ เขามายกมือไหว้นะครับ อ้อนวอนนะครับ คนไทยเนาะพี่น้องเนาะ วิงวอนกราบไหว้คนไทย ว่าอย่าให้กลับบ้านเลย อย่าไล่พม่ากลับประเทศเลย เพราะว่ากลับไปพม่าก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หนำซ้ำแถมยังเกิดสงคราม ดีบ่ดีโดนจับไปเป็นทหารนะพี่น้อง ก็ส่ำว่าให้ไปตายถิ่มซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ คือแนมหาอนาคตอีหยังก็บ่เห็นนะครับ ที่พึ่งทางเดียวคือตอนนี้ก็คือประเทศไทยนะ บ่าวเต้ยพูดว่า แต่ว่ามันก็มีคนบางกลุ่มแหละเนาะพี่น้องเนาะ ที่ออกมาเรียกร้องนู่นนี่นั่น แล้วก็มาด่า คือหลายวันที่ผ่านมาก็มีสาวท่านหนึ่งออกมาด่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ บ่าวเต้ยพลเห็นแล้วก็บ่สมควรมากๆ นะ ทั้งที่จริงตัวเองเป็นคนที่มาอยู่ในบ้านในเมืองเขา มาเพิ่งพาอาศัยเขา แต่ยังมาปากเก่ง ปากดีปากแซ่บหั้นนะพี่น้องนะ เป็นคนที่แบบว่าบ่ฮู้จักสำนึกบุญคุณคนหั้นนะ แบบว่าคนแบบนี้ก็บ่น่าให้อยู่เด้ ว่าตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ยพลว่านะครับ เอาละพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้คิดเห็นจั่งใดก็ฝากทุกคนนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเต้ยพลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยพลขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ